บ้านสวยบรรยากาศธรรมชาติเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียวค่ะ หลังนี้ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ fully furnished จัดสวนให้แบบนี้เลยพื้นที่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา ราคาอยู่ที่ ห้าจุดสอง ล้านบาทเท่านั้น ดูต้นมงต้นไม้ที่เขาปลูกให้สิทุกคน คือมันต้นใหญ่แล้วโตแล้วได้ร่มเงาแล้ว เขียวสวยแล้วต้นหลิวก็ปลิวสวัยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทางด้านข้างบริเวณนี้จัดสวนให้แบบนี้เลย มีพื้นที่เหลือๆ ใครอยากจะลงสระว่ายน้ำก็ยังลงได้ตามสบายเลยนะคะ จะเอายาวเป็นโอลิมปิกก็ยังลงได้ค่ะ เพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้กว้างมากๆเลย จอดรถได้สองคันนะคะ บ้านด้านนอกแบบเนี้ยก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นนอร์ดิกนะคะ แต่ว่าจะใช้สีเข้มๆนิดนึง ดูน่ารักเก๋ไก๋ดีนะคะ เอาล่ะ เข้าไปดูในบ้านกันเลยค่ะ สามนอนสองน้ำ ราคา ห้าล้านสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา ห่างจากตัวเมืองพัทยาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น หาไม่ได้แล้วนะคะ ต้องรีบๆเลย มาถึงบริเวณด้านในบ้านแล้วค่ะ เชิญค่ะ นี่เลย ท่าดา ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณของ living room ค่ะ กว้างขวางแถมให้โซฟามาแบบนุ่มๆ เมื่อกี้ไอ้ลองนั่งดูแล้วนะคะ สบายมากๆ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์อะไรจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ที่นี่จะมี สาม ห้องนอนใช่ไหมคะ ก็จะมีบริเวณ หนึ่ง ห้องนอนด้านนี้ค่ะ ที่เป็นห้องนอนด้านหน้า ทุกคนคือเฟอร์นิเจอร์เขาให้มาแบบนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็ห้องนี้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือว่าเรานั่งมองไปตรงเนี้ย เรานั่งตรงเนี้ย แล้วก็มองออกไปอ่ะ นอกจากจะเห็นสวนเขียวๆสวยๆบริเวณหน้าหน้าบ้านเราด้วยแล้ว ยิ่งเป็นวันฝนตกแบบวันนี้นะคะ บรรยากาศนี่อื้อหือ มันช่างชิลอะไรแบบนี้ คือนั่งตรงเนี้ย แล้วก็คือมองเห็นเขาไม้แก้วอยู่ตรงนี้เลย คือเป็นภูเขาเป็นลูก บรรยากาศคือเหมือนเขาใหญ่มากกว่าเหมือนพัทยาอีกนะคะ เอาล่ะ เดินกลับมาผ่านบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่ง เขาติดแอร์ไดกินสี่ทิศทางตัวใหญ่มาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในห้องเอ่อ living room แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนเล็ก นี่ อันนี้เป็นห้องนอนเล็กหนึ่งห้องนะคะ เขาก็ทำไว้ให้เรียบร้อย มีเฟอร์นิเจอร์เล็กน้อยนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นห้อง master bedroom ค่ะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่พิเศษกว่าห้องอื่นๆ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เขาก็ให้มาแบบนี้ แล้วเขาก็ให้อันนี้ด้วย เนี่ยค่ะ อยากเอากลับบ้าน มันน่ารักมาก เอาละค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ คือห้อง master ก็จะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็ทางด้านหลังตรงนี้เนี่ยนะ ก็จะสามารถเปิดออกไปนะคะ connect ได้กับ เขาเปิดยังไง นี่ ก็จะเป็น connect ไปด้านบริเวณสวนหลังบ้าน ซึ่งบริเวณสวนหลังบ้านตรงนี้ข้างบ้านนะคะ ก็แอบกระซิบว่าเป็นบ้านของเจ้าของโครงการค่ะ ซึ่งเขาก็อยู่ตรงนี้มานานนมหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ต้นมงต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่แบบนี้เลย เรียกได้ว่าความปลอดภัยก็คือไม่ต้องห่วงอะไรเลย เพราะว่าโซนนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบบรรยากาศแบบ local local อยู่กันสบายๆค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูบริเวณครัว แล้วก็ทางด้านหลังบ้านตรงนู้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูบริเวณรอบๆกันค่ะ ไปค่ะ จากบริเวณห้องนอนนะคะ ที่เป็นห้อง master เดินกลับมาผ่านบริเวณส่วนกลางของตัวบ้านอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นบริเวณครัวนะคะ เขาก็จัดโต๊ะสี่ที่นั่งรับประทานอาหารมาไว้ให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นครัวตัว L นะคะ เป็นครัวปูน ก็จะมี hood ดูดควัน แล้วก็จะมีตัวเตาทำอาหารมาให้นะคะ ส่วนทางด้านนี้เนี่ยนั่งยืนเตรียมอาหารไปอะไรไปก็มองวิวออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นสวนสวยๆ คือข้างๆเนี่ยจะเป็นสวนมะนาวนะคะ ก็คือว่าเป็นที่ดินของคนใกล้เคียงนี่แหละค่ะ ไม่ได้แบบเหมือนมีแผนการจะสร้างอะไรในเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นด้านนอกตรงนี้ก็จะเป็นวิวสวยๆ เขียวๆ แบบนี้ทั้งหมดเลย แล้วนี่ห้องน้ำห้องนี้นะทุกคนจะเป็นห้องน้ำที่ใช้กันส่วนกลางของบ้านนะคะ แล้วก็กับรวมกับห้องนอนอีกสองห้อง ซึ่งมันน่ารักมากเลยแหละ คือตรงนี้เขาก็จะเป็น shower แล้วเขาก็จะปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้ ซึ่งมันเป็นต้นไม้จริงๆนะคะ เวลาที่เราอาบน้ำมันน้ำมันกระเด็นไปใช่ไหม ต้นไม้ก็แบบเหมือนได้น้ำไปด้วย แล้วมันทำให้เสริมสร้างบรรยากาศในห้องน้ำได้ดีมากๆเลยละค่ะ พวกโคมฟงโคมไฟอะไรที่เขาติดมาให้ตรงนี้ก็ดูเก๋ไก๋ใช่ย่อยเลยนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เปิดออกไป ถึงลานจอดรถ นี่ของตัวบ้านเราค่ะ แล้วก็อย่าลืมมองไปสิทุกคนดูเห็นภูเขาตรงนู้นไหมคะ นั่นแหละ นี่คือสุดยอดทำเลสุดยอดความสวยงามของบ้านหลังนี้ ที่ให้บรรยากาศเขาใหญ่มากกว่าบรรยากาศพัทยาค่ะ ห่างจากพัทยา ยี่สิบ กิโล เอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบ กิโล ยี่สิบ นาที แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนนานาชาติรีเจนต์ อยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติรักบี้ ใกล้สนามกอล์ฟต่างๆ จะเดินทางไปนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ แหลมฉบังปลวกแดง ก็สะดวกสบาย connect ได้หลายเส้นทางนะคะ จะไปกรุงเทพก็เพียงแค่หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีจากตรงนี้เท่านั้นเองละค่ะ และที่นี่นะคะหลังสุดท้ายแล้วด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา สามนอนสองน้ำให้เฟอร์นิเจอร์แบบนี้ทั้งหมดเลย รออะไรอยู่ล่ะคะ กดเบอร์โทรโทรเข้ามาหาทีมงาน First Class Living ได้เลยนะคะ แล้วเราจะพามาเยี่ยมชมบ้านสวยๆ หลังนี้และหลังอื่นๆที่คุณต้องการด้วยค่ะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรอรับโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวเราพาทุกคนมาเยี่ยมชมบ้านตัวจริงกันค่ะ